ตำนานแห่งรูน ตัวอักษรที่ 16 Sowilo รูนตัวนี้ชื่อว่า Sowilo อ่านว่า Sowilo สัญลักษณ์เหมือนเส้นสายฟ้าที่พุ่งไปมา ความหมายดั้งเดิมคือ ดวงอาทิตย์ Sowilo คือรูนแห่งแสงสว่างและพลังชีวิต มันแทนความชัดเจน ความหวัง และความสำเร็จ ถ้า Sowilo ปรากฏในการทำนาย มักหมายถึง การชนะ ความสำเร็จ หรือการฟื้นพลังใจ ถ้าอยากใช้ Sowilo ให้เขียนเส้นซิกแซก เหมือนสายฟ้าเล็กๆ วางโรยให้ปลายเส้นพุ่งขึ้นฟ้า สื่อถึงพลังดวงอาทิตย์ที่ยกจิตใจให้สูงขึ้น ถ้าอยากเสริมพลังชีวิต ให้วางไว้ในที่รับแสงแดด ถ้าอยากสร้างความมั่นใจ ให้วางไว้บนโต๊ะทำงาน หรือกระจกที่ใช้ทุกวัน ตัวอักษรที่ 17 Tiwaz ต่อมาคือ Tiwaz อ่านว่า Tiwaz สัญลักษณ์เป็นลูกศรชี้ขึ้น ความหมายดั้งเดิมคือ เทพเทีย เทพแห่งความกล้าหาญและความยุติธรรม Tiwaz คือรูนแห่งความชัยชนะที่ได้มาด้วยความซื่อสัตย์และการเสียสละเพื่อความถูกต้อง หากปรากฏในการทำนายมักหมายถึง ความกล้าในการตัดสินใจ หรือชัยชนะที่ได้มาด้วยความยุติธรรม ถ้าอยากใช้ Tiwaz ให้เขียนเส้นตรงขึ้น แล้วเติมหัวลูกศรด้านบน เวลาวาง ให้วางโดยให้หัวลูกศรชี้ขึ้นฟ้าเสมอ สื่อถึงความกล้าหาญและความยุติธรรม ถ้าอยากเสริมความมั่นใจในตัวเอง ให้วางไว้ในห้องนอน หรือบนโต๊ะทำงาน ถ้าใช้ก่อนการตัดสินใจ ให้วางไว้บนมือ แล้วตั้งจิตถึงความถูกต้อง ตัวอักษรที่ 18 Berkano รูนนี้ชื่อว่า Berkano อ่านว่า Berkano สัญลักษณ์คล้ายตัว B ความหมายดั้งเดิมคือต้นเบิร์ช ต้นไม้แห่งการงอกงาม Berkano คือรูนแห่งความเป็นแม่ การเกิดใหม่ และการดูแลเอาใจใส่ หากปรากฏในการทำนาย มักหมายถึง การเริ่มต้นชีวิตใหม่ การคลอด การเติบโต หรือการดูแลครอบครัว ถ้าอยากใช้ Berkano ให้เขียนเส้นตรงหนึ่งเส้น แล้วเติมโค้งทั้งสองด้านเหมือนตัว B วางโดยให้โค้งหันไปทางขวา สื่อถึงการงอกงามที่กำลังเติบโต ถ้าอยากเสริมความรักในครอบครัว ให้วางไว้กลางบ้าน ถ้าอยากใช้กับการเริ่มต้นใหม่ ให้วางสัญลักษณ์นี้ไว้ใต้หมอน เพื่อขอพลังการเกิดใหม่ ตัวอักษรที่ 20 ตัวอักษรที่ 19 Ehwaz รูนต่อมาคือ Ehwaz อ่านว่า Ehwaz สัญลักษณ์เหมือนตัว M แบบเรียบง่าย ความหมายดั้งเดิมคือม้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเคลื่อนไหวและความร่วมมือ Ehwaz คือรูนแห่งความร่วมมือ และการเดินทางร่วมกัน หากปรากฏในการทำนายมักหมายถึง การทำงานร่วมกับผู้อื่น ความสัมพันธ์ที่มั่นคง หรือการเดินทางสำคัญ ถ้าอยากใช้ Ehwaz ให้เขียนเส้นสองเส้นเฉียงเข้าหากัน เหมือนรูปตัว M เวลาวาง ให้วางโดยให้ยอดของ M ชี้ขึ้นฟ้า สื่อถึงความร่วมมือที่มั่นคง ถ้าอยากเสริมความสัมพันธ์ ให้วางไว้ในห้องนอน หรือโต๊ะอาหาร ถ้าอยากเสริมการทำงานร่วมทีม ให้วางไว้ในห้องทำงาน หรือห้องประชุม ตัวอักษรที่ 20 Mannaz รูนสุดท้ายของตอนนี้คือ Mannaz อ่านว่า มัน นาส สัญลักษณ์เหมือนตัว M ที่ซับซ้อนขึ้น ความหมายดั้งเดิมคือ มนุษย์ Mannaz คือรูนแห่งความเป็นมนุษย์ สังคม และตัวตน หากปรากฏในการทำนาย มักหมายถึง การตระหนักถึงตัวเอง การพึ่งพาตนเอง หรือความสัมพันธ์กับผู้อื่นในชุมชน ถ้าอยากใช้ Mannaz ให้เขียนเป็นเส้นตรงคู่ และเชื่อมด้วยเส้นเฉียงทั้งบนและล่าง คล้ายตัว M แบบเข้มแข็ง เวลาวาง ให้วางโดยให้เส้นตรงตั้งมั่น สื่อถึงความมั่นคงในตนเอง ถ้าอยากเสริมความมั่นใจ ให้วางไว้บนโต๊ะเครื่องแป้ง หรือกระจก ถ้าอยากสร้างความสมดุลในสังคม ให้วางไว้ในห้องนั่งเล่น หรือพื้นที่รวมของบ้าน